ในเช้าวันถัดมาโซระก็ได้ส่งเสียงร้องเรียกเพื่อปลุกให้ไอวี่ตื่น เสียงในหัวของไอวี่ก็ได้บอกโซระเหมือนกับนาฬิกาปลุกเลย หลังจากที่ตื่นแล้วทั้งสองก็ได้มานั่งกินข้าวเช้าด้วยกัน ซึ่งไอวี่ก็ได้เก็บผลไม้ในป่ามากิน ส่วนโซระก็กิน potion สีน้ำเงิน หลังจากที่กินเสร็จไอวี่ก็ได้สังเกตเห็นว่าโซระเริ่มจะมีการขยับท่าทางได้หลากหลายขึ้น ทั้งยืดหดตัวและกระโดดไปมา ไอวี่ก็คิดโซระคงจะกำลังเติบโตขึ้น เพราะได้กิน potion สีน้ำเงินไปเยอะสินะ ซึ่ง potion ที่มีอยู่ในตอนนี้ก็จะหมดแล้ว ไอวี่ก็เลยไปหาคุ้ยกองขยะเพื่อจะหา potion เก่าๆมาเพิ่ม และในกองขยะนี้ไอวี่ก็ได้เจอกับเสื้อผ้าและ potion เยอะมาก ซึ่งก็มีทั้ง potion เก่าและใหม่ปะปนกันอยู่ ไอวี่ก็ถามโซระว่าโซระคงจะไม่กิน potion เก่าๆใช่ไหม แต่โซระก็ได้กิน potion เก่านั้นทันที ซึ่งครั้งนี้โซระก็ได้กิน potion สีแดงเข้าไปด้วย โดย potion สีน้ำเงินนั้นจะช่วยรักษาแผล potion สีแดงจะช่วยรักษาอาการป่วย potion สีเขียวจะช่วยระงับอาการปวด และ potion สีม่วงจะช่วยแก้คำสาป ไอวี่ที่เห็นโซระกิน potion สีแดงก็เลยเอา potion สีเขียวกับสีม่วงให้กับโซระลองกินดู แต่โซระนั้นก็ไม่ยอมกิน ในตอนนั้นเสียงในหัวของไอวี่ก็ได้แนะนำให้ไอวี่เอา potion มาผสมกันดู ไอวี่ก็ได้เอา potion สีน้ำเงินกับสีแดงมาผสมกัน และเอาให้กับโซระกิน ซึ่งโซระนั้นก็กินเข้าไปทันที และหลังจากที่เก็บของเสร็จ ทั้งสองก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ระหว่างทางไอวี่ก็บอกโชคดีนะ ที่เธอได้มาเจอกับโซระ เพราะเมื่อก่อนเธอนั้นต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวคนเดียว แต่เสียงในหัวของไอวี่ก็ได้บอกเธอนั้นไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวซะหน่อย ไอวี่ก็บอกเสียงในหัวของเธอถึงจะเป็นเสียงของความทรงจำในชาติก่อน แต่มันนั้นก็เป็นตัวของเธออยู่ดี จะให้นับเป็นสองคนมันก็ยังไงยังไงอยู่ ตัดมาในตอนเย็น ทั้งสองก็ได้มานั่งพักกินข้าวกัน ซึ่งโซระก็ได้กิน potion ไปห้าขวดแต่ก็ยังไม่อิ่ม ไอวี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอา potion ให้อีกสามขวด แต่โซระก็ยังไม่อิ่มอยู่ดี ไอวี่ก็บอกถ้าหากกินเยอะขนาดนี้ก็จะไม่เหลือ potion เอาไว้ให้เธอใช้ในยามคับขันนะสิ แต่ถึงอย่างนั้นโซระก็ยังจะกินอยู่ดี ไอวี่ก็เลยเอา potion อีกสองขวดให้กับโซระกิน ในตอนนั้นเสียงในหัวของไอวี่ก็ได้บอก ในเวลาที่ตื่นนั้นมันจะทำให้ท้องหิว ไอวี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจะเล่านิทานที่เธอเคยฟังในสมัยเด็กให้กับโซระฟัง เพื่อที่จะทำให้โซระหลับเร็วๆ ไอวี่ก็ได้เล่าเมื่อนานมาแล้วที่โลกได้เกิดสงครามขึ้น พระราชาก็ได้ไปรวบรวมพ่อมดที่มีความสามารถในการรู้อนาคตมา เพื่อถามว่าสงครามในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อ พวกพ่อมดก็ได้บอกอนาคตที่เห็นคือจุดจบของโลก มันนั้นเป็นภาพที่น่าหวาดกลัวมาก พวกพ่อมดก็ได้ปรึกษากันเพื่อที่จะหาวิธีปกป้องโลก และวิธีนั้นก็จะต้องใช้เวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เวทมนต์นั้นในตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้จักและไม่มีใครใช้ได้ ยกเว้นแต่เด็กที่มาจากต่างโลก มันนั้นเป็นเวทมนต์ที่ถูกลืมเลือน ยิ่งใหญ่ น่ากลัว เงียบงัน โดดเดี่ยว ไม่อาจจับต้องได้ ไร้สรรพสิ่ง ซึ่งในระหว่างที่กำลังเล่านิทานไอวี่ก็ได้เผลอหลับไป ในตอนเช้าพอตื่นขึ้นมาโซระก็ได้แอบกิน potion ที่เหลืออยู่ในกระเป๋าจนหมด จากนั้นไอวี่ก็ได้ไปดูกับดักหนูป่าที่ทำไว้เพื่อที่จะจับหนูป่าไปขาย แต่พอมาถึงที่กับดักก็ได้เจอกับสัตว์อสูรงูที่ติดกับดักอยู่ ไอวี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยคิดจะจับสัตว์อสูรงูใส่ถุงผ้าเพื่อเอาไปขายแทนหนูป่า และในระหว่างทางไอวี่ก็ได้เจอกับรถม้าที่คว่ำอยู่ ทั้งคนและม้านั้นได้ตายกันจนหมดเพราะถูกสัตว์อสูรโจมตี ไอวี่ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัว และได้วิ่งหนีไปจนมาถึงที่หมู่บ้านลาโทม ไอวี่ก็ได้มาที่สำนักงานเมือง เพื่อที่จะมาแจ้งเรื่องที่รถม้าถูกสัตว์อสูรโจมตี พอเข้ามาที่สำนักงานไอวี่ก็ไม่กล้าพูด พนักงานสาวที่เห็นไอวี่ก็ได้ถาม เจ้าหนูแบกอะไรมาอย่างนั้นเหรอ ไอวี่ก็บอกในถุงนี้คือสัตว์อสูรงู พี่โล้นที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ถ้าหากอยากจะขายงูก็ไปที่ร้านขายยาสิ ไอวี่ก็บอกไม่ใช่แบบนั้น พอดีระหว่างทางที่ผมเดินทางมาที่นี่ ผมได้เจอกับรถม้าที่คว่ำอยู่ และบริเวณรอบๆรถม้านั้นก็มีคนตายเพราะถูกสัตว์อสูรโจมตี ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ในตอนนั้นก็มีนักผจญภัยผมดำคนหนึ่งเข้ามาถามกับไอวี่ แน่ใจนะว่าคนพวกนั้นถูกสัตว์อสูรโจมตี ไม่ใช่ว่าถูกโจรปล้นอย่างนั้นเหรอ ไอวี่ก็บอกผมแน่ใจ เพราะบาดแผลนั้นมันดูโหดร้ายมาก อีกทั้งม้าก็ยังถูกฆ่าไปด้วย ถ้าหากเป็นโจรก็น่าจะขโมยไปทั้งรถม้า ไม่น่าจะฆ่าทิ้งแบบนี้ นักผจญภัยผมดำที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกให้พี่โล้นนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับทางกิลด์จากนั้นนักผจญภัยผมดำก็ได้ขอบคุณไอวี่พร้อมกับที่บอกเงินรางวัลค่าข่าวสารเดี๋ยวจะจ่ายให้ทีหลัง ไอวี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็งง พนักงานสาวก็บอก ถ้าหากนำข้อมูลที่มีคนถูกสัตว์อสูรฆ่ามาแจ้งก็จะมีเงินรางวัลให้ ข้อมูลของสัตว์อสูรนั้นถ้าหากรู้เร็วก็จะดี เพราะจะได้เตรียมตัวรับมือทัน จากนั้นพนักงานสาวก็ได้ยื่นเอกสารใบหนึ่งให้กับไอวี่เพื่อที่จะเอาไว้ยื่นในตอนที่กลับมารับเงินรางวัล พอแจ้งข่าวเสร็จไอวี่ก็ได้เอางูไปขายที่ร้านขายยา และได้เงินมาสามกิดอลซึ่งหนึ่งกิดอลนั้นก็จะเท่ากับแผ่นทองแดงหนึ่งร้อยดอลสิบใบ หลังจากที่ขายงูเสร็จไอวี่ก็ได้มาที่กองขยะเพื่อที่จะหา potion ไว้ให้กับโซล่ากิน ซึ่งไอวี่ก็ได้เจอกับกระเป๋า magic bag หลายใบ ไอวี่ก็คิดถ้าหากจะเอาไปทั้งหมดก็คงจะไม่ไหว แต่เสียงในหัวของไอวี่ก็ได้บอกให้เธอเอากระเป๋าใส่ไว้ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งแค่นี้ก็น่าจะขนไปได้หมดแล้ว ไอวี่ก็เลยลองทำวิธีที่ว่านั้นดู แต่กระเป๋าแต่ละใบก็ใส่กระเป๋าได้ไม่เท่ากัน ไอวี่ก็เลยต้องคำนวณลำดับการเอากระเป๋าใส่ในกระเป๋า เพื่อที่จะได้เอากระเป๋าไปได้ทั้งหมด หลังจากที่จัดการเก็บกระเป๋าเสร็จไอวี่ก็ได้เข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งในตอนนี้ในหมู่บ้านก็มีนักผจญภัยหลายคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะออกไปล่าสัตว์อสูร ในตอนนั้นนักผจญภัยผมดำก็ได้เข้ามาบอกกับไอวี่ว่าเขาได้ให้คนไปตรวจสอบมาแล้ว สัตว์อสูรที่โจมตีรถม้าคือโอก้ากับโอก้าคิง และในตอนนี้พวกนักผจญภัยระดับสูงก็กำลังจะออกไปจัดการกับสัตว์อสูรนั่น จนกว่าพวกนักผจญภัยจะจัดการมันได้ ห้ามออกจากหมู่บ้านนะเจ้าหนู จากนั้นนักผจญภัยผมดำก็บอกให้ไอวี่ไปรับเงินรางวัลค่าข่าวสารที่สำนักงานได้เลย พอไอวี่มาถึงที่สำนักงานพนักงานสาวก็ได้ถามถึงเอกสารที่ให้ไปก่อนหน้านี้ แต่ไอวี่นั้นก็หาไม่เจอจนต้องรื้อกระเป๋าออกมาทั้งหมด เพื่อที่จะหาเอกสารใบนั้น พอได้เอกสารมาแล้วพนักงานสาวก็ได้มอบเงินรางวัลให้กับไอวี่เป็นแผ่นเงินห้ากิดอลหนึ่งใบ กับเหรียญทองลาดอลสองเหรียญซึ่งนั่นก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเอามากๆ ถ้านับรวมเงินที่ไอวี่หามาได้ในวันนี้จะเท่ากับการขายหนูป่าถึงสองร้อยแปดสิบตัว ตัดมาในตอนเย็นไอวี่ก็ได้มาตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆกับกลุ่มนักผจญภัยในหมู่บ้าน จากนั้นไอวี่ก็ได้หยิบแผนที่ออกมาดูพร้อมกับที่บอกเป้าหมายต่อไปก็คือหมู่บ้านลาโทเม่ การเดินทางผจญภัยแบบนี้ก็รู้สึกสนุกนิดหน่อยล่ะนะ การที่ได้อยู่กับโซระมันนั้นสนุกมากๆเลยล่ะ
空が一緒だと楽しい。